สวัสดีค่ะ ใครปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะคะ ฟังทางนี้นะคะ วันนี้นะคะปุ๊กมีเคสลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วก็ลดอาการปวดได้จริง แล้วก็ลูกค้าประทับใจค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังจากเสียงผู้ใช้จริงกันเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะพี่หญิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนทานพี่หญิงมีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือเรื่องของเรื่องคือพี่หญิงอะตั้งท้องก็คือปกติคือน้ำหนัก 45 เนาะพอตั้งท้องหรือมีน้องคือน้ำหนักขึ้นเยอะมาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คือจาก 45 เป็น 50 เอยเป็น
อือฮึ
90 ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าน้ำหนักขึ้นเยอะมากคือ 30-40 โลเลย
อืม
ซึ่งปัญหาก็คือจะตามมาคือเรื่องการรับน้ำหนักของร่างกายค่ะ ก็คือมีปัญหาเรื่องหัวเข่าค่ะ
อืม ค่ะหัวเข่าเราเห็นบอกว่าปวดหัวเข่าแล้วก็ตอนที่ช่วงปวดเนี่ยจะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงก๊อบแก๊บด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ๆคือตอนแรกๆก็คือมันไม่มีอาการปวดเนาะพี่หญิงก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นคือยังไงคือการมีปัญหาเรื่องข้อเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่รู้ว่าเสียงมันเริ่มมาแล้วก็คืออันดับแรกคือเป็นเสียงแบบเสียงเตือนอะว่าเฮ้ยเรามีปัญหาเรื่องข้อนะคือเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่มีอาการเจ็บนะคะ
อือฮึ อะฮะ ค่ะ อือฮึ ในช่วงที่เราเดินใช่ไหมคะก็จะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บ่อาค่ะ
ใชๆเรานั่งเราเดินหรือเราขยับตัวนี่เสียงจะมาเลยค่ะ
อาค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนน่ะค่ะทานไปทั้งหมดกี่กล่องคะที่เรียกสัมผัสได้ว่าอาการปวดลดลงอะค่ะ
คือพี่หญิงได้ลองไป2กล่องค่ะถามว่าตอนเนี้ยเวลากินน่ะคือกินแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับเลย
ค่ะสองกล่อง ค่ะ อืม
ก็เลยรู้สึกว่า2กล่องนี้ตอบโจทย์พี่หญิงได้ดีมากใช่ค่ะ
ตอบโจทย์นะคะอ๋อหลังจากที่ทานสองกล่องแล้วอาการปวดลดลงแล้วเสียงก๊อบแก๊บล่ะคะ
เสียงก๊อบแก๊บนี่หายตอนไหนไม่รู้ค่ะคือแบบหายแบบเฮ้ยจากที่เราเสียงก๊อบแก๊บแล้วก็พอมาหลังๆก็คือเราปวดแล้วทีนี้ก็เลยเริ่มสรรหาสินค้าที่จะตอบโจทย์เราเนาะพอกินไป2กล่องเสียงก๊อบแก๊บหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะแล้วก็การปวดนี่ก็คือแบบบรรเทาแล้วก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อหายตอนไหนไม่รู้อะค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ อืมค่ะ
ประทับใจมากค่ะ
นี่ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะที่ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับอาการปวดได้เป็นอย่างดีค่ะถ้าเกิดว่าตัวนี้พวกมีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนนะคะพี่หญิงให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยากแนะนำเลยค่ะก็คือให้คะแนน10บวกๆเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะว่าสินค้าเราดีตอบโจทย์นะคะแล้วก็ลดอาการปวดได้จริงใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหรือว่ากระดูกเสื่อมนะคะติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสินค้าตอบโจทย์แน่นอนค่ะสั่งเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้เราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ